แพนจะทำดวง random นะ เขาเชื่อในเรื่องของรักแท้ไหม และรักแท้ของเขาหน้าตาเป็นยังไง ลักษณะยังไง เกี่ยวข้องกับคุณไหม กด 5 ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย This could be the one very soon เขามีความต้องการคนในใจ เขามีความต้องการอยากจะเจอรักแท้ อาศัยความเชื่อใจ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ประสบความสำเร็จในด้านความรัก แต่ทีนี้เขาจะเปิดใจ ถ้าเขาได้เจอความรักแท้ ความรักที่ใช่ engagement เขาต้องการที่จะได้คนมาอยู่เคียงข้างเขา อยู่กับเขาไปตราบนานเท่านานนะ เดี๋ยวทีนี้ดูซิว่าคู่แท้ของเขาหรือรักแท้ของเขาหน้าตาเป็นไง หรือรูปแบบที่เขาวางเอาไว้ เขาเป็นคนตรงๆชัดเจนนะ แต่ความรู้สึกของเขาอ่ะจะค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง ถ้าชอบใครเนี่ยกว่าจะแสดงออกก็นาน จะอาศัยการค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ค่อยๆเติมความรักไปเรื่อยๆเขาเชื่อเรื่องรักแท้ แต่ก่อนเขาอาจจะไม่เชื่อไง เพราะเขาเป็นคนที่มุทะลุดุดันมาก ใครพูดอะไรเขาก็ไม่สน เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก แต่พอมาหลังๆเนี่ยเขามีความเชื่อ เขาอาจจะไปศึกษาเรื่องนี้มาสักระยะหนึ่ง เรื่องคู่แท้ twin flame หรือ soulmate อะไร หลังจากที่ผิดพลาดในความรักมา ก็เลยอยากรู้เหตุและผลว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เขาเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง แล้วหน้าตาของรักแท้ของเขาคนคนนั้นคือใคร น่าจะเป็นคนที่เขามีความรู้สึก อยากที่จะครอบครองอยู่ในเวลานี้ แต่ดูอยู่ไกลๆ มีเรื่องระยะทาง นี่ไง10 เหรียญ เป็นคนที่เขามองว่าน่าจะสร้างอนาคตร่วมไปกับเขาได้ เป็น The Star เป็น The Star เป็นคนที่มีพลังงานสดใส เป็นคนที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขา หรือพลังงานที่ดีๆมีการได้คุย มีการได้รู้จักกันแล้วแหละ ไม่งั้นมันจะไม่เกิดไพ่ The Hermit หรอก The Hermit ก็คือการแอบส่องแอบมองนั่นแหละแต่ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกัน หรือมีเรื่องบางอย่างที่มันยังต้องการการได้รับการเคลียร์ก่อนนะ แต่ตอนนี้เขามั่นใจว่าคนคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่ตอนนี้อาจจะเริ่มปิดใจ ไม่สนใจ โดยคิดว่าถ้าเขาจะเข้ามาเขาต้องชัดเจนเท่านั้น แล้วคุณเนี่ยน่าจะเป็นคุณเพราะหนึ่งดาบตั้ง จะต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ถ้าสิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณจะไม่เลือก คุณจะรักตัวเองแบบนี้ เนี่ยแหละรักแท้ของเขาน่าจะเป็นคุณ